เรือดำน้ำ K-84 เยคาเตรินบุกหรือชื่อในรหัสนาโตว่า Delta IV Class เป็นหนึ่งในเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ทรงพลังที่สุดที่เคยถูกสร้างขึ้นโดยกองทัพเรือรัสเซีย เรือดำน้ำลำนี้ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อการลาดตระเวนหรือป้องกันน่านน้ำเท่านั้น แต่มันคือเครื่องมือทำลายล้างระดับยุทธศาสตร์ ที่สามารถปล่อยขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้จากใต้ทะเลลึก โดยที่ศัตรูแทบไม่รู้ตัวเลยว่ามีภัยร้ายแรงกำลังเคลื่อนที่อยู่ใต้น้ำ K-84 เยคาเตรินบุกเริ่มปฏิบัติการครั้งแรกในปีค.ศ. 1985 ในยุคที่สงครามเย็นยังคงระอุจุดประสงค์หลักของเรือดำน้ำลำนี้คือการป้องปรามนิวเคลียร์เพื่อรักษาดุลอำนาจกับสหรัฐอเมริกา มันเป็นเรือดำน้ำรุ่นที่ 2 ของคลาสเดลต้า IV ซึ่งพัฒนาโดยรูบินดีไซน์บูโรอู่ต่อเรืออันมีชื่อเสียงของสหภาพโซเวียต ตัวเรือมีขนาดยาวประมาณ 167 เมตร กว้างกว่า 12 เมตร และมีระวางขับน้ำมากกว่า 18,000 ตันเมื่อดำลงใต้น้ำใช้พลังงานจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ OK 700A2 เครื่องให้พลังขับเคลื่อนใบพัดแบบ low noise ซึ่งทำให้มันเคลื่อนไหวได้เงียบมาก และยากต่อการตรวจจับโดยโซน่าของข้าศึก จุดเด่นที่สุดของเรือลำนี้คือขีดความสามารถในการบรรทุกขีปนาวุธ R29RM ชาทิลหรือในชื่อ NATO ว่า SSN 23 Skiff ซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลติดหัวรบนิวเคลียร์ เรือดำน้ำ K-84 สามารถบรรทุกขีปนาวุธได้สูงสุดถึง 16 ลูก โดยแต่ละลูกสามารถยิงได้จากใต้น้ำ และสามารถเดินทางได้ไกลกว่า 8,000 กิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถีที่สามารถทะลวงระบบป้องกันของศัตรูได้ K-84 ยังติดตั้งตอร์ปิโดหลายชนิดรวมทั้งระบบป้องกันตนเองจากเรือดำน้ำและเครื่องบินของข้าศึก เรียกได้ว่าเป็นเรือดำน้ำที่สามารถเอาตัวรอดได้ทั้งจากภัยบนผิวน้ำและใต้ทะเล แต่แม้ว่ามันจะเป็นเรือที่ทรงพลังเพียงใด มันก็ไม่ได้รอดพ้นจากเหตุการณ์อุบัติเหตุที่สะเทือนโลก ในวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2011 ขณะที่ K-84 กำลังอยู่ในการซ่อมบำรุงในอู่เรือโรยาโกโว ใกล้เมืองเมอร์มันส์ได้เกิดเหตุไฟไหม้อย่างรุนแรงบริเวณปลายเรือด้านหน้าเปลวไฟลุกลามไปทั่วโครงสร้างของตัวเรือ ซึ่งในขณะนั้นมีขีปนาวุธอยู่บนเรือถึง 16 ลูกแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะยืนยันว่าหัวรบนิวเคลียร์ถูกนำออกแล้วก่อนหน้านั้น เหตุไฟไหม้กินเวลานานกว่า 20 ชั่วโมงเจ้าหน้าที่กว่า 400 คนถูกระดมเข้าควบคุมเพลิงต้องใช้ทั้งน้ำและโฟมดับเพลิงจำนวนมหาศาล มีการใช้เรือดับเพลิงขนาดใหญ่ถึง 3 ลำเพื่อดับไฟโดยเฉพาะ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้โลกตกอยู่ในภาวะตื่นตระหนก เพราะหากไฟไม่ลุกลามถึงห้องเก็บหัวรบหรือเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ อาจเกิดหายนะระดับเชอร์โนไบลอีกครั้ง หลังเหตุการณ์ครั้งนั้นเรือดำน้ำ K-84 ได้รับการซ่อมแซมครั้งใหญ่ซึ่งใช้เวลานานถึงเกือบ 4 ปีในปี 2014 มันกลับเข้าสู่ประจำการอีกครั้ง พร้อมกับการอัปเกรดระบบนำทางระบบควบคุมขีปนาวุธและระบบสื่อสารให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจในโลกยุคใหม่ที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม ภายในตัวเรือนั้นประกอบด้วยห้องปฏิบัติการ ห้องบังคับการห้องลูกเรือ และแน่นอนว่ามีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตใต้น้ำเป็นเวลานาน ลูกเรือประมาณ 135 นายต้องใช้ชีวิตในพื้นที่จำกัดใต้มหาสมุทรเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนเดือนทำให้การออกแบบภายในต้องเอื้อต่อความเป็นอยู่ เช่นมีพื้นที่พักผ่อนห้องอาหาร ห้องออกกำลังกาย และระบบปรับอากาศ ในช่วงปีหลังๆ เราได้เห็นบทบาทของ K-84 เพิ่มขึ้นในการลาดตระเวนในแถบอาร์กติก และการทดสอบระบบขีปนาวุธใหม่ๆ โดยเฉพาะในภารกิจที่ต้องการความลับขั้นสูงสุด เพราะเรือดำน้ำแบบนี้สามารถเข้าใกล้เป้าหมายได้โดยไม่มีใครรู้ตัว เรือดำน้ำรุ่นเดลต้า IV Class ที่ K-84 เป็นหนึ่งในนั้นยังเป็นหนึ่งในเสาหลักของนโยบายนิวเคลียร์แบบสามเหลี่ยม Nuclear Triad ของรัสเซียซึ่งประกอบด้วยขีปนาวุธบนบกเครื่องบินทิ้งระเบิดและเรือดำน้ำติดนิวเคลียร์เพื่อให้สามารถตอบโต้กลับได้ในทุกสถานการณ์ แม้จะถูกโจมตีอย่างฉับพลัน ในโลกที่เทคโนโลยีการทหารพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เรือดำน้ำอย่าง K-84 เยคาเตรินบุกคือสัญลักษณ์ของยุคที่โลกยังคงไม่สามารถละเลยภัยคุกคามจากสงครามนิวเคลียร์ได้ มันคือเรือที่แม้จะดูเงียบสงบและอยู่ใต้น้ำ แต่พลังทำลายล้างของมันสามารถพลิกสมดุลของโลกได้ในพริบตาเดียว จนถึงทุกวันนี้ K-84 ยังคงเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่ปฏิบัติการอยู่ในกองทัพเรือรัสเซีย และคาดว่าจะยังคงรับใช้ชาติไปจนถึงปี 2030 หรืออาจนานกว่านั้นหากได้รับการดูแลรักษาและอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง และนั่นคือเรื่องราวของ K-84 เยคาเตรินบุก เรือดำน้ำนิวเคลียร์ที่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรกลทหาร แต่เป็นหมากตัวสำคัญบนกระดานยุทธศาสตร์โลกที่ไม่มีใครกล้าเมิน